โอ้คือมืดแท้ลูก มาผีมา ใช่ไหมคะมืด มา ใครจะกินขยับมานะคะ นางลงค่ะจะกินนางลง นางลง นางลง นะ โอ้ยไม่เห็นเลยแม่เห็นนี่กันลูก อือหือแม่ป้อนเด้อนะ ให้แม่กินกล้วยเด้อค่ะ เห็นบ่เห็น <laughs> เห็นชัดบ่ มืดนะคะมืด ตะกี้กินบ่เป็นดอกเอาให้มาเศร้าบ่กิน เอาเด้อ แม่ปอกก็ลูกใจเย็นๆ <laughs> นั่นเบิ่ง ใจเย็นลูกใจเย็นๆ <laughs> โอ้ยดู ลูกสาวหิวกล้วย นี่ล่ะอยากกินกล้วยนะคะนะคะ แซ่บค่ะแซ่บค่ะ โอ้เขาไปอีหลาด้วยตอน นะ แม่เปล่าแม่ปอกกัน กล้วยน้ำมีหลาด้วยจ้า ยิ้มบ่ ยิ้มบ่ลูก เขาไปเบิ่งหันได้นี่กล้วย <laughs> อ่ะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะทำไงคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนยกมา ยกมา ขอบคุณค่ะ เกี้ยนคาง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากนะคะคุณแม่บอกเลย อร่อยมากเลย แซ่บปะลูก แซ่บ แล้วก็แม่มันหอดทีละ มา เอ้ย <laughs> เช้าไปตาหักจะหักค่ะลูก บอกง่ายค่ะลูก ไป หมดแล้วค่ะไปเล่นไป ไปเล่นได้แล้วค่ะหมดแล้วค่ะ ท่านผู้ชมถึงเบิ่งอีหลายคน จะบ่ลูกเอาอีกปะ อีกปะได้แมวมาให้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวรอกันแป๊บนึง ได้นี่แหละ มา มาเร็วมาเร็ว ท่านอิ่มดิลูก <laughs> โอ้ยกินมาด้วยหนึ่งท่านอิ่ม มา กินมาด้วยหนึ่งท่านอิ่มพี่น้อง นี่ไป ค่ายแล้วแสดงว่าอิ่ม ค่ายแล้วแสดงว่าอิ่ม <laughs> อิ่มก็ไปเรียนได้ลูกไปพอ พอแล้วค่ะถ้าอิ่มแล้วก็ไปเล่นนะคะ ไปไปหาเล่นไป ไปนะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า